ไอ้เหี้ยคลิปนี้ต้องมีคอนเทนต์
ไม่ใช่
อีกสักรอบ
ต้องวาดยังไงดีนะจ๊ะ
สวัสดีจาก
โคตรเกลียดชื่อเลย
เฮ้ย ทำไมคิดเหมือนกูวะ ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยจอห์นซีน่านี่วะสัตว์จะเป็นต้นบอม อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยล็อกแมน ไอ้เหี้ยล็อกแมน ภาคไหนวะน่ะ
ไอ้ข้างล่างก็ขี้เกียจวาด
เอ้า
ไอ้ข้างล่างก็ขี้เกียจวาด
เกม
ไอ้เหี้ยเขียนเอ็นเกมนำมวยเลยวะเนี่ย
อ่ะ
เอาสัน
เอ้าไอ้เหี้ย กูตอบอเวนเจอร์แล้ว
ไอ้เนี่ยมันขี้เกียจวาดเลย
ไอ้เหี้ยมันมีธานอสเป็นเอ็นเกมได้ไง
มันรายละเอียดมันเยอะ
ไอ้กูจะเอาไอ้ไอรอนแมนเบ่งกล้ามเลย
ไม่ใช่ อะไรวะน่ะอาที่เบ่งยาปะเนี่ย
คิดเหมือนกูเลย
อ้าวใช่นั่นน่ะ
แล้วทำไมไม่ถูกอ่ะ อ๋อ อือหือ
อ้าว
เขียนยังไงวะ
สวัสดีจ่าเกียอะไรวะนั่นไลออนสกิง
ไลออนสกิ้งด้วยนะ
ใครวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
เขียนยังไงวะ
ไอ้เหี้ยเติร์ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเติร์ก ไลออนสกิง
สวัสดีจ๋ามา จัดมา ขอโชว์ศิลปะขั้นสูงสุดหน่อย
ดู reference แป๊บ
วาดบันไดฮาเลยนะข้ามสูงสุดที่สัตว์ เอ้ยกูไปแล้วนะ ไม่วาดไว้
เอ้ยมาเว้ยมาแนวตรงเว้ย
ไม่วาดบันไดไว้สัตว์เอ้ย เว้ยเป็นกูวาดบันไดแล้ว
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
อืม
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยรู้ได้ไงวะ โธ่ไอ้สัตว์ไม่ใช่
อะไรตัวเหี้ยเลยน่ะ
ไม่ใช่ซอเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาใส่หน้าแล้ว
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยด็อบบี้สัส
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยหน้ามันดำ
ไอ้เหี้ยด็อบบี้
ไอ้เหี้ยเรื่องเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยตัวเหี้ยวะ
นี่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 ดูดู
ก็ดัมโบ้แหละไอ้สัตว์
<laughs> ถามโม
โอ้ยสัตว์เอ้ย
<laughs>
เหี้ยวาดช้างน้ำควยเลยวะ
ไม่ใช
หน้ามัน่เป็นอย่างนี้
ด็อบบี้สัตว์
ไอ้เหี้ยหูเบี้ยวเลย
เออให้เขียวๆมาอย่างงี้มีไม่กี่เรื่องหรอก
กัปตันแพลเน็ตเนี่ย
เหี้ยอะไรวะ
ได้วะ
เดเตอร์ก็ไม่ใช่ ซูเปอร์แมนก็ไม่ใช่ ก้าไม้ก็ไม่
อืม
เออรู้แล้วรู้แล้ว
อุกกาบาต อุกกาบาตไม่ใช่
เรื่องเหี้ยอะไรวะไอ้
เมเทโอ
เรื่องที่นั่งเล่นน่ะ รู้แล้วรู้แล้วไอ้สัตว์ไม่ยาก
อาร์มาเกดอน สะกดยังไงล่ะทีนี้
ไม่ใช่เหรอวะมาเกดอน เอ้า
ยากด้วย อาร์มา เกดดอน
โหร อามาเจ็ดเจ็ดดอน
ใครว่าไฮแก๊ส
แก๊สที่ไม่ตอบไง
ให้บร
กดคลิกไป เอ้า
ตา
มัน
ตาฆ่าแล้ว
มันดีเลยอยู่ไง
อืมอ้าว
อามาเกดอนมันไม่ได้เป็นอุกกาบาตชนโลกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อุกกาบาตชนโลกเอาเหี้ยอะไรตู้เย็นนี่ไงล่ะ
มันทำลายพระอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
อุกกาบาตชนโลก
แล้วเรื่องเหี้ยแล้วทำลายพระอาทิตย์
นารูโตะเปล่า
น่าจะใช่แหละ
ตัวเหี้ยอะไรนะ โอ้โห
นะจ๊ะ
ไม่ยากหรอกนี่ไง
เฮ้ย
เอ้า
How did you can do that bro?
ดูหน้าก็รู้แล้วว่าไอ้เติร์ก
เขียนยังอ้าวเฮีย
อืม
จบ โอ้โหใช้คำย่อด้วยนะไอ้สัส
โอ้โหแบทวีซุป
เออมีแตะด้วยแตะด้วย
ดูภาพอยู่ดูภาพอยู่
มีแตะด้วย
ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือนี่
เทล เอ้มี
เอ๊
กูรู้แล้ว
reference
ะมีเดียวมึง
กูรู้แล้ว
ก็ไอ้ฝรั่งไม่รู้
ฝรั่งหรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่รู้จักแบทแมนวีซูเปอร์แมนอ่ะ
หมูมันตอบอาร์แฮมตอบทำเหี้ยอะไร
แม่งบอก ตอบแบทแมนเติม S เลยจัด โรบินเข้ามาไอ้เหี้ยตอบกวนตีนปะเนี่ยไอ้สัตว์
ออกแม่ง
ไปแม่ง ได้เคยสุจิคารูปิโอ
ไม่ได้ดูจองนานแล้วอ่ะ
เอ้ยยังอยู่เปล่า
ไม่รู้
คิดถึงน้อง
คิดถึงลูกเกด
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
คิดถึง คิดถึงอาเพียวอ่ะ
ครับ
เรื่องอะไรวะน่ะ จับเธอมาปิ้งพลิกไปพลิกมาเหรอวะ
จริง
คิดถึงพี่บอ
What the What the
เหมือนแบบงานทุนต่ำอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยใจเย็น
เนี่ยแหมไม่ว่ามันงานต่ำไอ้สัตว์อเวนเจอร์เมื่อกี้มึงทุนสูงมากเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs>
งานรีบงานรีบอันนั้นงาน
แม่งเหี้ยว่าธานอสสองมหาชนนอกนั้นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
skip เลย skip เลย skip เลยว่าไม่ได้ skip เลย
กเลสโอ้โหอะไรวะน่ะ Giraffe of the ไอ้คำแรกอะเหี้ยอะไรยาวๆเนี่ยตัวจีอะ
ออฟ
เกิน ไม่น่าใช่อ่ะ
กราดิโน
เดลาเบลล่า
อืม
ถ้าไอ้ปอนมั่นใจว่าเราตอบได้
อะไร of
เราจะต้องตอบได้เว้ย
of the of the โอเบล่า
จิวจิวจิว
เอ
Guardian
เอ
of what the fuck เฮ้ย มีร้องเพลงซะด้วยล่ะ
กูจำหน้ากากนี้
มีร้องเพลงซะด้วยมีร้องเพลงกันด้วย แนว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 
กลัวเพื่อนตอบไม่ได้
ใบซะด้วย
มันชิบหายตรงตัวสะกดนั่นแหละ
แนว ยากตรงไหนวะเนวนักแมนตอบได้มึงต้องตอบได้แต่เว้ยกูบอกให้
เกม
กรา
กราเดียโนเดลาเบ
เดียน ไม่ทันนะเจ้ มันคือกาดเดียนนี่หว่า
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
กาเดียนไง
กาเดียน
กอล์ฟกาฮู
อืมอืม
อืมโคโนคุไอ้สัส
กาเดียนเงี้ยนะ
เอ เอ What
เฮ้ยสีงี้รู้เลย Now you see me
ยูซีรีพ่อมึงไอ้สัตว์
เขาก็ทำเพลงให้อยู่แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วพิมพ์มัวแต่พิมพ์ Now you see me มันทำเพลงแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
แฮร์รี่พอตเตอร์พ่อมึง
โหอย่างยาก
เขาบอกว่าแตวแนวแบบแตว กลัวเพื่อนตอบไม่ได้อย่างเหี้ย
เย่ เย่
ไอ้ผีน่ะนะ ไอ้เหี้ยผีหลุมศพอะนะเอ
เออเยี่ยมันตกใจเลยนะเว้ย
คนในนั้นแหละ แหมแว่นอย่างนี้มีไม่กี่ตัวหรอกบอกเลย
มันใส่แว่นเหรอวะ
ไอ้เหี้ยโบจังในนั่นมันชินจังวะน่ะ
เออใช่ปะเนี่ย
อะไรวะ โจ๊กเกอร์เหรอ <laughs> แล้วมึงว่าตีชาร่าเอ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ยว่าจอร์จฟอยทำไมวะน่ะ
ไม่ใช่จอร์จฟอร์
แต้วแน่แน่แต้วแน่แน่
แตวแนวแต่แตวนี่จริงจริง
เอ้ยนิ้วเล็กไปนิ้วเล็กไป
อะไรนิ้วเล็กไป
ใช่เหรอ
สึนามิ
ง่ายๆเงี้ย ง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่พาร์คก็เวิร์ดนะมีอยู่สองอย่างกูบอกเลย โอ้เด็กยุคใหม่แม่งใช้ Jurassic World แล้วว่ะเซ็ง
มีสามสิ่ง
ใครปล่อยแสงวะไอ้สัตว์
มันวิ่งเร็ว
อ๋อวิ่งหนีวิ่งหนี
ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยแสงสู้ไดโนเสาร์ไอ้สัตว์
ภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย
รู้ได้ไงว่ากูอาจจะตอบผิดก็ได้
ไอ้เหี้ยอยากอาบน้ำอ่ะนะ
แต้วแดรุแต้ว
<laughs> ลองคำพี่อ่ะ
โอ้โหถ้าโค้งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อย
รู้ละ
โอ๊ยไม่ใช่
อะไรวะ
เอ้า
มันตอบเป็นกันสามคนได้ไงวะ
เออรู้แล้ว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 มันชื่อเรื่องเหี้ยอะไรวะ โหยเหี้ย
มันจี้ก็เหรอ
เฮ้ย
โดนดูดอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นี่ไง
อะไรอ่ะ
The Great War
What the fuck
เอ้ยตกเครื่องบิน
เอ้ยคิดดีๆคิดดีๆฉากนี้
ตกเครื่องบินก็ Final Destination
มีไม่กี่ฉาก
กูตอบไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
คิดดีๆคิดดีๆเป็นจี
เบนเขาบอกว่าเบน
Open the door
เบนจี้
ไม่เอาดีกว่าอยากว่าอีกรูป
อืม
อืม
ดูแล้วแหละแต่ไม่ตอบ
Flying Nemo
ไฟอีโม่โม่ไงตาย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ก็อย่าพยายาม
ไอ้เหี้ย แม่งฟิตอาเปเนี่ย
มึงฝืนอะไรวะ มึงฝืนอะไร มึงฝืนอะไรเพื่อน
อ๋อเรื่องนี้นี่เอง
ไฟอีกพ่อ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอาให้มันมีมูลหน่อยก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ยโคตรฝืนน่ะ
ไอ้เหี้ยฟิตอาเปเนี่ยพูด อันนี้เรื่องอะไร
ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวอะ
เออทำไมมันดูเศร้าๆวะ
ที่ชะล่าอีกแล้วเหรอ
ใช่นั่นน่ะ
จริงเหรอ
ใช่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ เออไม่ใช่ ตัวเหี้ยอะไรวะ โธ่ ไอ้
แต่เด้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันโดนติดแน่ไว้สัส
เหี้ยแล้วจะใส่ เหี้ย
มันโดนสิงมันโดนสิง ไปแล้วคุณผู้ชมแค่นี้เดือ